He might be rich and have a Land Rover, and he can buy you diamond ring and a phone, but he can love you like the way I love.
มาตามติดซีรีส์ของเจ้าต๋องแฟนพันธ์แท้เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีหลายต่อหลายคนบอกว่าเขาเป็นส่วนเกินแม่ไม่เป็นส่วนเกินอย่างแน่นอนนะครับ มากับสตาฟพี่ๆทีมงานของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่ขึ้นชื่อในเรื่องการดูแล take care นักเตะทีมดีอันดับต้นๆของไทยลีกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงฮะในเรื่องของการ take care ดูแลพี่ต๋องของเราไม่เชื่อดูบรรยากาศสิครับ
ครับตอนนี้ก็หลังจาก เมื่อเช้านะครับ ไปรับนักบอลที่สนามบินมาแล้วนะครับ ก็ กลับไปกินข้าวเที่ยงที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ทางทีมงานนะครับ พี่ๆทีมงานสโมสรก็พามา ที่ร้านเวียงจุม ON นะครับ เป็นร้านชา ชื่อดังของทางเชียงใหม่นะครับ อยู่ริมแม่น้ำปิงนี่เองนะครับบรรยากาศดีนะครับ แต่ร้อนมาก ก็นี่ครับจัดเต็มนะครับ ขนม ก็เดี๋ยวจะ มีภารกิจต้องกินขนมให้หมดนะครับ เพราะว่าสั่งมาแล้วนะครับ ก็ครับข้างๆหัวเราะอยู่นะครับ เราก็สงสัยว่าหัวเราะอะไรนะครับนะครับ ขอเวลานะครับ ช่วงนี้ ขอผมจัดคนเดียวนะครับ
แต่ไม่มีใครที่ทำให้เธอได้ภูมิใจนะใครก็ถามว่านี่ใช่ไหมแต่ใครก็บอกว่าเป็นแฟนอิว This is a brand new song for you and I will make you proud. I'm trying to be rude but can I take you down? Can I find what to say but I love your style, your smile. Anything you need, I'm gonna go get it. And I hope we can be together ever. I will be there for you forever, ever, ever. He might be rich and have a Land Rover, and he can buy you diamond ring.
ที่เห็นกินเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าร่ำรวยเงินทองมาจากไหนนะครับ แต่ว่าได้รับอภินันทนาการนะครับ จากผู้จัดการฝ่ายการตลาดของเรานะครับ พี่จิวนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ และนี่ครับคือตัวอย่างของซีรีส์ตอนต่อไป ซึ่งใครเห็นแล้วก็ต้องอิจฉาเจ้าต๋องแฟนพันธ์แท้เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ กับการขึ้นไปนั่งบนรถนักฟุตบอลสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดยังไงก็อย่าลืมกดคลิกเข้ามาดูในตอนถัดไปนะฮะ
มี only one คนเดียวบนโลกนี้ที่ยอมรับในทุกสิ่งที่เธอเป็น
Might be rich and have a Land Rover, and he can buy you diamond ring and a phone, but he can love you like the way I love.